อืม อืมไม่ค่อยนัว เอาใส่อีก
บ่ค่อยนัวเอาใส่อีก
เพราะว่าข้าวปุ้นมันค่อยใส่น้ำนะ
โอ้
มันก็เลยอันนี้
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ
นี่นะคะ ใส่อีกหนึ่งฝา
โอ้ตวงตวงตวง
ไม่เผ็ดเลย ย่ากินได้
เนี่ยอนุบาลนั่นแหละดีแล้ว
อืมกินอนุบาลนี่แหละ
4 เม็ดเอง
อืม
ยังไงก็แซ่บ
อันแล้วบ่ได้ให้สร้างเขากินข้าวบ่จ้ะเขากินข้าวแล้วบ่จ้ะ
เขากินแล้วเด้
ว่า
อันนี้ก็จะไปให้ป้า ฟึบ
อืม
นี่ ป้ากินแค่นี้ละ
เหมือน
จืบนี่ของเรา
อืม
จะซื้อมาถาดเดียว
อืม
ตำซั่ว
นั่นก็ยังอยู่ในใจ
เอาออกเลยย่าพอแล้วล่ะ
ลังกาย่า
พอแล้วบ่
ไปทอดเขียดเลย
ไปทอดเขียดเลยบ่
อ๋อย่าทอดเขียด
ส่งเลยอะส่งไกลๆ
ส่งไกลๆบ่ ทอดเขียดทอดเขียด มันเป็นมันอันนั้นอยู่บ่มัน เขียดไซโย
ทอดเขียดทอดเขียด
ทอดเขียดไซโย
เออทอดเขียด
ทอด เขียดไซโยโอ้ย
เฮ้ยย่าก็จะทอดอะไรเนี่ย
เขียดไซโย
เขียดชัยโยโหฮี
มาจากกกอก
มาจากกกอก
มันเป็นเขียดที่มันอยู่บนเขา
อืม
อยู่ในหิน
อืม
อยู่ในหิน
ใช่ในหินหากินยาก
หากินยาก
อยู่ในหินอยู่ในหุบเขา
เรามีกล่องเข่าอะไรใส่วะ เราห่อเข่าไป
กล้องข้าว เออข้าวเจ้า
โอ้เรามีข้าวอยู่
เขามีของข้าวไว้
ป้าเรามีกล่องเข่า เขาจะเอาแต่ตำซั่วเนื้อไป
กล้องข้าวสาร
อ๋อก็เขียดจากโตสองโต ก็แซ่บแล้ว
เราหากับข้าวกันเราหากาแฟ
ยังไม่กินเนาะ
<laughs>
สวัสดีที่ใส่รับประทาน
ที่คอยรับประทานนำหรือเปล่า โอ้โห
ควันขโมงโผงโผง
คำขโมงโชง
อันนี้ไปให้ป้าเลย
ค่อนขโมงโช่งเช่งนะคะ
อืม
โอเคค่ะ
อ้าว
สต็อกไว้ก่อน
หมูโค้งกิน
สวัสดีค่ะเขาทำกับข้าวกินกันเสร็จๆป้าจะบ้านกินกาแฟ เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้กินกาแฟ
อ้าว
พึดหลายนะ
มิสเตอร์แมนบ่
สร้างเป็นกินข้าว
แล้วค่อยก็ไม่ติดรถไอ้ปุ๊กนะ
ไข่เค็มหนึ่ง ไข่ต้มหนึ่ง อันนี้ของเรา ป้ากินหนึ่งต้มหนึ่งพอป้ากินไม่เยอะ แตกทั่ว
เปิดช่วย
โอ้โหทางโน้นก็ทุกจักทุกจักทุกจัก ทุกจักอะไรนะมือเด็ด อันนี้เอาไปส่งใครก็ไม่รู้อันนี้ก็ สงสัยจะเป็นคนที่อ๋อรู้แล้ว ของป้าชุดหนึ่งของปุ๊ชุดหนึ่ง
มันคืออะไรอ่ะ
ซั่วตำซั่ว
อ๋อ รู้แล้วเคยเห็น
อันนี้ก็
เคย
ชิมได้ไหมย่า
รีวิวตามตัวเป็นแบบนี้นี่เอง
ชิมเลย
ลองนะเพราะว่าเป็นอาหารอีสานเราต้องชิม
ลองเลย
ของเรา
ถึงกับตะลึงเมื่อได้เห็นตำซั่วที่ครัวกลาง
อือหือ
โอ้
น้ำตาแทบไหล ถูกใจใช่ไหม
อือหื
อ้าวน้ำตาแทบไหลเนาะสา
อ
โอ้ย
ยา
อือหือ
ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่
อ้าว
น้ำลายไหลดีกว่า
เออ
นะถึงกับน้ำลายไหลเมื่อเห็น
โอ้ยไปแล้ว
อืม
เมนูนี้
ตายแล้ว
ฟังจำไว้ด้วยนะหัวข้อ
เสืออันนี้ส่องใกล้ๆได้ไหม
อะไรนะ ไม่ได้เลย
เนี่ยแหละบอกแล้วเห็นไหมบอกไม่ได้
อย่าไปส่องใกล้เด้อเขีย
ไปน้ำปลาอีก เขย่าขวดก่อนที
ขาดไม่ได้เลยนะฮะทุกเมนูที่ครัวกลาง
ที่ครัวกลางเราจะมีนี้ปลาลุงป้าปลาร้าหน่อย
อันนี้สูตรอะไรครับ
ปลาส้มใส่แกง
มาดูใกล้ๆแล้ว
ปลาส้มใส่แกงปลาแดงใส่ตำ
นั่นแหละนั่นแหละสูตรนี้แซ่บหลายแซ่บหลายนะฮะ
แซ่บหลายถูกใจย่าชิ
ตอนนี้รีวิวมากระหน่ำเลยในไลน์เสือพาไปอ่ะ
เลอ
เดี๋ยวพี่เสือจะรวบรวมนะทั้งคลิปสั้นทั้งรูปภาพนิ่งนะฮะ
เลอ
มาทำคลิปลงช็อตนะครับ
โอ้
ลงคลิปช็อตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
ดีมากเลย ไป
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกรีวิวนะคร
เราออกไปกินข้าวกัน
ับสำหรับเมนูจาก
ข้าว
น้ำปลาร้านะฮะของลุงป้าปลาร้าหนัวนะฮะ
มีอะไรบ้าง นี่นะคะมีตำซั่วตำเร็วตำไวๆนะคะ
อะไร
ทำท่าอยากกินซิทำยังไง
นี่
ทำท่าอยากกิน เออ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 
ไปไป
เติมพลังหลังจากไป
ยกไปเลยป้าดา
ก็มีไข่ต้มนะคะ
ทำภารกิจมาครึ่งวัน
มีทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดแต่ยัง
อ่า
โอ้ทำไมไข่เป็ดใหญ่จัง
ขาดไข่ห่าน มันต้องมีไข่ห่านอีกนะนี่ที่เขาเปรียบเทียบว่าไข่เป็ดไข่ไก่นะ
<laughs> เออ เป็ด
อื
คะก็
อ่า
ม
อันนี้เป็นพี่อันนี้เป็นน้อง
ไข่ไห่อ่ะไข่ห่าน
แล้วถ้าเป็นไข่ห่านก็เป็นพี่ใหญ่
เออไป
นี่
ไปกินกัน
ไปยกไปเลยค่ะ ทางไหนทางไหนทางนี้บอก
ทางไหนก็ไปเลยผู้ขากล้องนี่เข้าไปได้สามคน
ตากล้องคอยแบกไว้ได้นี่แหละเขาเรียกว่า
สมก็สมตัวไม่ได้
แข็งแกร่งและ
เออ
เลยย่องเย่งมาเลยนะขากล้อง
มั่นคงนะเขาบอก
เออขากล้อง
แข็งแกร่งและมั่นคง
เออเอาไป แข็งแกร่งละมั่นคง
เออ ลมพัดพายุก็ไม่ล้มนะ
ไหว
โอ้ยคอยหนึ่งข้าวเหนียวกินให้มันเบิดได้นะพี่น้องเด้อมือนี่นะ
เขาจะไปเก็บผัก
คอยอุ่น3 มื้อเลย
เออมื้อนี้กินไม่มื้อได้
ได้อยู่ กินบินโดรนอยู่
ได้นานนะเออ
ดูไปทางโน้นนู่น
แล้วคนเหลือพวกก็กินแกงข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ข้าวเจ้ามันหอมเลย
ตรงนี้ก็งามมันใหญ่ดี
ไหนตรงนี้เขาเก็บทุกวันนู้นดูใหญ่กว่านู้นมีสาร
ไข่อุ่นก็มันกินคือเจ้ามันหักแบบ
ถือไปแบบดาด้าดิ ไปถือไปดาด้าไม่มันเห็นแต่มือเก็บ ไม่เห็นตัว เนาะดาด้าเก็บมันเห็นแต่มือ
ข้าวเหนียวไปลูกข้าวเหนียว
เดี๋ยวเราจะอย่าเพิ่งมานั่งตรงนี้แล้วเราตั้งกล้องไว้นะ
ไป
อืม
เราไปเก็บผักก่อน1 2 3โอ้โหผักสดๆอยู่ข้างครัว
ปลาปิ้ง
อย่ารอช้า
ลงไปกินทันที
กินข้ามรั้วไปเลยเหรอ
อ้าวข้ามแล้ววะนะข้ามแล้ว
ปึ๊บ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 ไปเลย
อืม
ข้ามด่านอ่ะไปแล้ว
ไปแล้ว
เดี๋ยวก็มะเขือ
ปีนลงไปเลย
เดี๋ยวมะเขือย่าชีก็จะงามแล้ว
ป๊าด้
โอ ใครเนาะมาแอบขโมยผักหลังบ้านนี่เฮ้อ
สดๆจากต้น ใครเนาะมา
เออผู้เจ้า
จับได้
ปลูกไว้
เขา
คาหนังคาเขาเลยนะเนี่ย
ตรงนี้เนาะ ใครเนาะมาปลูกไว้ตรงนี้เนาะ
มาปลูกให้ค่อยเก็บนี่วะ
โอ้งามมากเลยคุณผู้ชม
โอ้ทางโน้นก็สวยนะเสือคุณ
ฮะ
ทางคุณก็สวยนะ
ทำพูดเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน
ถ่าย
เอาตรงนี้ก่อน
เฮ้ยแต่ว่าผักดองเราก็มีนะ
กินได้ยังได้แล้วเหรอ
กินได้แล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยว
อ่ะพี่ใหญ่กลับแล้วบ่มาแม่
กินกับน้ำพริกเหรอ
ได้กินเขียดเปล่า
มาได้กินเขียด
อ้าวพี่ใหญ่มากินข้าวด้วยกัน
มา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 
มากินนะฮะวันนี้
โน่นพี่ใหญ่มาแล้ววันนี้
กินเขียดเหรอ
เธอ
กินเขียด
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
นั่งเลย นั่งเลย
โอ้มีปลาหลดด้วยไม่ใช่นี่
นั่งเลย
อุ้ย
หว่า
นั่ง
นั่งเลยครับกินเลยนะ
อะไร
กินเลย
กินเลยค่ะกินเลย
ฟ้า
เอาไหม
ผักสดสด
อะไรครับ
เอาข้าวนี้ไหม
พี่ใหญ่ไม่คิดจะทำคลิปเลยเหรอวัน
ไม่เอา
สวัสดี
เนี้ย
ฮะ
ค่ะอยู่กับปุ๊แม่น้องหมิว
ไม่คิดจะทำ
พี่ยังไม่เปิดคลิปที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่คิดจะทำคลิปเลยเหรอ
ก็
กินข้าวนี่แหละ
ใจเย็น
เออ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงมา
ใจเย็น
ไม่มีคนถ่ายให้ ไม่มีคนถ่ายให้เลย
ใจเย็น
ใจเย็นไม่เป็นไรหรอก
นั่งสิจะได้เห็นน่ะโอ้โห
เดี๋ยว FC เดี๋ยว FC เขาดูให้อยู่ดี
เออ
เป็นยังไงก็ดูให้จ้า
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ด้วยวันนี้เพราะไปธุระนะ
ไปล้าง
FC บอก FC ด้วยนะครับทุกช่องเลยนะครับพอดีไปธุระผมไม่ได้มีเวลา
อ๋อมีธุระ
ตอนเช้าหนูขึ้นไลฟ์มีแต่ FC ทำไมอนุวัฒน์ไม่ขึ้นไลฟ์สด
โอ้ยก็มันไปธุระมา
ก็พี่เขาไลฟ์ทุกเช้าถ้าไม่ไลฟ์วันหนึ่ง FC เขาก็ถามหาเลย
จะถามหา
วันนี้ไปธุระมา ไปธุระเรื่องงานนี่แหละ
โอ้เอาซ้อนมาอีกได้เด้อเอ้ยแม่ดา
งานโน่นงานนี่ โอ้ เปลี่ยนไม่ได้ตัดหัวเลย
โอ้ข้าวเต็มกระติบมูลตุ๊บเลย
กระโดดไปแล้ว
สุดพิเศษ
เข้ามาจากไหนนี่
ไข่
ข้าว
เข้าบ้านแม่
ใหม่
ทานข้าว
สา
พี่ใหญ่ถึงก็อดใจไม่ไหว
ขาวยัง
เมื่อเห็นเมนูนี้
เนอ
เสือของค่อยอะเห็นเปล่าเสือ
หากินไม่ได้นะครับเนี่ย
เห็นพอดีเลย
คนรวยไม่กล้ากินหรอกเนี่ยนะไม่ใช่พวกเราเอากินไม่ได้หรอก
ใช่
ใครจะมาเศรษฐีกล้ากินเหมือนเราไหมล่ะ
เนาะ
ก็หากินไม่ได้
หากินยาก
ไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่มีบุญไม่ได้กินนะ
หากินยาก
เออใช่ใช่
บอกก่อนนะ
ของจากกกอกเนี่ยจริงๆ
ของป่าใช่ไหม
ของป่ายอดเขานั่นแหละ
นี่เรามีทั้งผัก
อ้าวสรุปไม่ผัดบ่อปลาให้บ้าน
ไว้พัด
เรามีทั้งผักสดมีทั้งผักดอง
โอ้โหเสียดายแบบไฟแดงยังเลยเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวไปไฟแดง
มาซ้อนมา
เคยกินไหมไฟแดงอ่ะ
ฮะ
ไฟแดง
อะไรไฟแดง
กระเฉดไฟแดง
กระเทียมไฟ
เดี๋ยว
อ๋อกระเทียม
แดง
จะมาผัดให้กินนะไหม
ไฟแดงอ๋อ
เดี๋ยววันหลังก่อน
แต่วันหลังวันนี้เลย
อ๋อ
มาค่ะ FC
กินแล้วเนาะมันเลยขี้
มา
กิน
เกียจลุก
อ๋อเสือ
แล้วมันเลยเวลาแล้ว
ฮะ
ค่อยลืมตักแกงหน่อไม้
ลืมตะแกรงหน่อไม้
แย่งตัวเอง แย่งตัวเอง
ออกไม่ได้ปิดกล้องหมดแล้วกล้องปิดหมดแล้ว
ลืม
กล้องดักเอาไว้เหรอ
อืม
เจอกล้องดักเอาไว้
เข้าเลย เข้าเลยกำลังดีเลยนะ
กำลังเปรี้ยวๆแล้วลำๆเลยเหรอขมๆลำๆเหรอเออ
เปรี้ยวหน่อยๆไม่ขม
ได้
เพราะเราคั้นออกหมดแล้ว
กินเลยจ้ะ
กินไหม
ผักก็กินทั้งหมด
เอาไข่ไหมลูกได้กินกาแฟกับไข่ต้ม
โหร้อนๆเลย
อืมร้อนมัน
โอ้ FC ว่ามันคืออะไร
กบชโย
เขียดตัวใหญ่มากเลย
กบชโย
เขียดภูเขาเหรอ
เผ็ดภูเขา
ใช่
ภูเขา เห็ด
อร่อยนะ
เขาขึ้นไปมาขึ้นยอดเขานั่นเขามาอยู่ในหิน
มันอยู่ในเข้าไปในหิน
ไม่มีบุญไม่ได้กินนะเนี่ย
จริง มันไม่ได้หาง่ายๆนะ
ไม่ได้กินกันง่ายๆนะเนี่ย
ในทุ่งในท่าไม่มีนะ
ไม่มีบุญไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จัก
อ้าวหนูก็เพิ่งมารู้จักที่นี่แหละแต่ว่ามันไม่มีใครกินนะ ไม่กินเขาบอกเป็นลูกเขียดลูกกบไม่ไปกินมันกินแต่กบเฉย
นี่มันไม่ใช่ลูกจะลูกสนนะพ่อเขียนไม่เขียนแล้ว
ๆนี่แหละ
พ่อแม่เสียเนาะ
จะกินให้ดูนะคะทุกคน
คนสวยก็กินได้
คนไม่สวยกินไม่ได้นะ
นี่ค่ะก็ อันนี้เขาเรียกขาโต้ยมัน
ขาตุ้ยมัน
ย่ารับไม่ได้พูดอย่างนี้
นี่นะ
ขาตุ้ย
เหมือนขาใครนะปุ๊
แปลว่าอะไร
ไม่รู้ขาใหญ่
ขาโต้ยนั่นแหละเหมือนขาใคร
อย่าเลย
อันนี้อะไรมาเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
เอาแล้วเจอจะนั่งตรงไหนอ่ะขยับมา
ขา
นั่งไหน
นี่แหละ
แต่ค่อยอ่ะ
นั่งข้างหนูหรือนั่งข้างไหน
ย่าก็เลยเออ
ค่อยนี่ค่อยค่อยนี่ค่อยนี่ค่อยนี
คิดว่าจะได้ตัวเล็กๆ
เออโอเค
่นี่ค่อยนี่กินเมื่อเช้าแล้วก็แย่งกันกับน้องปุ๊อยู่นี่
ได้ตัวเล็ก
เอาเลยแล้วต้มปลาเป็นค่อย
แกงปลานิลนี่
กับข้าวเราเยอะเนาะ ค่อยนะถ้าได้3 ตัวนะก็อิ่มเลยน้ำเต็มถ้วย
โอ้ อย่าไปกินประหยัดมาก มันไม่อ้วนคงกินประหยัด ไม่ได้อ้วนนะ
ไหนขอชิมหน่อยสิ
ข้าวจกติบไหนเนี่ย
เอา
ลูกเด็ก
อันนี้ก็เอา
ทำไมเสือไม่มานั่ง จกกินไหนก็ได้จกเลย
นะ ลองเผ็ด
โอ้ยเสือคนหล่อ
มันไม่ได้ร้อน
เป่าทำไม ไข่นี่ร้อน
ไข่ร้อนแกงก็ร้อน มา FC
มันจะตก
เบิ่งค่อยอยู่เห็น
รู้แล้ว
ตัวคาพื้น
อยู่บ่คู่หู
นัวนัว
คนใจร้อน
น้ำปลาร้ามันนัวนี่เอง
แกงอะไรก็อร่อย
บริเพชรเด้อกันกิน
ใหญ่กับใหญ่นั่งคู่กันอะไรอะอะไรจะเกิดขึ้น
ใหญ่กับใหญ่ ไหน ตัวใหญ่
กล้องออกมาก็สวยเลย
เนอะ
พอดีเต็มจอทุกคนไม่มีเหมือนนั่งกินอยู่สองคน
เดี๋ยวดูกันนะว่าเห็นกับทุกคนไหม กลัวไม่เห็นเรานะ
กินหัวปลาดุก
หัวก็ไม่เว้นหรอ
หัวปลาดุกพอ
เรามีปลานิลเรากินไปเลย คู่หูไม่กินข้าว
สดน้ำโคโค่
กินได้นานเลยเนาะ 11 กิโลอ่ะ
แซ่บหลาย
ได้จากมือเลยเนี่ย
มันไม่หิวข้าว
ไหน11 กิโล
กี่กิโล
ไหน
ปลา
ปลานิล
ปลานิลนะ
11 กิโล11 กิโล8 ขีด
กี่วันแล้วเนี่ย
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
แสดง
มันอยู่
ว่ากินไปแล้ว10 กิโลเหลืออยู่1 กิโลกับ8 ขีด
เหรอ
จักเมนูแล้ว
ขอให้กินเดือนหนึ่งนะ
เนาะทั้งต้มทั้งทอดทั้งป่น
เหรอ
ยังไม่ทอด
ยังไม่ทอด
ยังไม่ทอดเนาะ
ป้าให้ทอดอยู่
น้ำยาขนมจีน
ป้าบอกอยากกินปลาแดดเดียวอยู่
อื
ไม่ต้องแดดเดียวหรอกย่า
เอาคือว่าไม่มีแดดให้เลย
คือตอนนี้มันยังไม่มีแดดเพราะฝนตก
ทอดสดๆได้ทำให้กรอบ
เออ
ทำเป็นไหม ง่ายๆ
จัดไป
อืม
ทอดใช่ไหม
อบบ่
ทอดทำให้กรอบแล้วก็
พรุ่งนี้แหละเมนูสุดท้ายเพราะว่าพรุ่งนี้ทำมันก็ละหมดแล้ว
ทำ น้ำราดนะไปว่า
อ๋อผัดเผ็ดบ่
ทำน้ำราดเด้อเปรี้ยวหวานเด้อ
อืม
อืม
ผัดฉ่าก็ได้
ผัดเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ผัดชาบ่
โอ้
ทำไปไหมทำไปไหม
เอาแต่เนื้อผัดฉ่า
เหมือนพี่อมพรพาไปเลี้ยงน่ะนะอะไรน่ะนะ
กินไข่
นั่นแหละ
อ๋อยำปลาดุกฟู
อืมนั่นแหละค่อยมักวันนั้นล่ะ
ยำปลาดุกฟูอ่ะ
แม่นบอก
เราก็ยำปลานิลฟู
ปลานิลฟู
อยากกินปลาดุกฟูอีกนะที่พูด
แมนบอก
เออ
เราอยากวันนั้นอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
หนูกินไม่อิ่มเลยนะ
เส้นมา
วันนั้นน่ะ
คนนู้นก็ตักคนนี้ก็ตัก
จากไหนเนี่ย
ซื้อมาตลาดวานอน
ตักตักตักไป
เมื่อไหร่
เมื่อเช้า
เอฟซี
ตั้งใจมาทำเมนูนี้เลยเหรอ
ของว่าว่างเดี๋ยวพาไปกิน
ถูก
อืม
ตั้งใจมาตำซั่ว
ไม่เมื่อนั้นน่ะมันเป็นปลานิลแล้วก็ราดพริกและของกินพระจาน
ต้องบอกล่วงหน้านะจะได้ไม่ต้องทำกับข้าว
อันนั้นอ่ะปลา
ปลาลุยสวน
ปลาลุสวน
มา นั่นล่ะ
เมื่อคืนเห็นป้ากินดีดีเลย
อ่ะต้องบอกล่วงหน้าเหรอ
เอาไม่งั้นก็ทำกับข้าวแล้วเสียดาย
อืม บอกล่วงหน้าถ้าจะไปเลี้ยง
หมกหน่อไม้เมื่อคืนเห็นป้ากินไม่มีใครกิน
วันนั้นจะไปอะพลาดอยู่แล้ววันหลังไปใหม่นะ ปิดร้านจำได้ไหมปุ๊
จำไม่ได้หรอ
อันนี้ที่เราไม่ใหญ่จำไม่ได้ปุ๊
ไปตามแม่ดิ
ถู
อะไร
ลองจิ้มบ้างแน่
ชิมอะไร
อะไร
ผักดอง
ตัวเรากินหัวให้ปุ๊
ได้ อืม
หัวต้องให้ยาก
รักมากเลยให้หัวนะ
ให้ผิดคนต้องให้ยาก
รักมากเลย
ไม่
หัว
อืม
สอง
ปลาลูก
ถ้าปลาใหญ่ๆให้ย่า
คนแย่งแล้ว เออแย่งกันแล้วเมื่อเช้านี้
เดี๋ยว วันย่าเนี่ยจะต้องมีของพิเศษมาให้อีกนอกจากหัวแหละ
ฮะ
<laughs> ขอบคุณจ้า
เผ็ดนิดนึง
เสียดายเนาะ
ก็ย่าอยากกินไส้ปลาไม่ใช่เหรอมันอร่อยใช่ไหม
อ๋อ
เสียดายนะที่ไปริมโขงย่าไม่ได้ไปนะ
ขี้ปลาขี้ปลาขี้ปลา
เนาะ
พี่ต้องกินกับไข่ต้ม
ย่าไม่ได้
ขี้ปลานิลก็อร่อยนะ
ย่าเคยไปนั่งกินริมโขงกับเขาหรือเปล่า
ไม่เคย
หนูจะต้มไข่
เลย ไม่ค่อยไป
ไม่ได้ไป
เขาจะไปเที่ยวลาวนี่ไปด้วยไหม
สงสัยไม่ได้ไป สงสัยเลยแหละ
ถ้าอยากจะไปก็ได้ไป เดี๋ยวเดือนธันวาเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5
ไปวิ่งข้ามสะพานไทยลาว
ไปไหมออกวิ่งด้วยไหม
และยาจะทิ้งให้
สงสัยไม่ได้ไป
สมัครคนละ500 แหละประมาณนี้แหละ
อืมประมาณ
เนาะ
สงสัยไม่ได้ไป
นั้นแหละ
อันนี้ผักดองนะคะ
เอาไหมลงไหมได้เสื้อด้วย
อืม
อืม
โอ้ย
จะมีเวลาบ่
หนูจะไม่หัวที่หัวความ
ไม่ได้ไป
เอาก็เดินดิแต่ซื้อรองเท้าต้องดีๆเลยนะบอกเลยรองเท้าอ่ะ
อืม
อืม
คู่ละ500นี่ไปไม่ได้นะบอกเลยตีนบวมแน่
เรื่องนี้หลอกหมดเหรอ
นั่น
อย่างน้อย3,000ใช่ไหม
ซื้อแล้วมันก็เป็นของเราไม่ได้เป็นของคนอื่น
โอ้ยหนูเคยซื้อแล้ว6,000หนูก็เคยซื้อรองเท้าวิ่ง
มันเหนียวจนเคี้ยวไม่ได้
อะไรจะเหนียว
ผัก
เอาค่อยก็กินได้
ไม่ค่อยฟัน ไม่ของแท้เนาะ
นี่ก็กินยากเหมือนกัน ของแท้ทั้งนั้นแหละ
มา
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งมันเหลือแต่เหงือกนะ ข้างใน
เขาบอกว่า ผักนะถ้าดองคั้นเอาน้ำมันออกหมดแล้วเหรอเอาผงมา
ก็ล้างเรียบร้อย
อืมนั่นน่ะ
แล้วก็รอบสองค่อยไม่ได้เอามือนะ
ไม่รู้
ค่อยเอาทัพพีไปดูในคลิปเด้อ
มา
ไปดูในคลิปอีก
ไปดูในคลิป
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ตัวดูคลิปกันด้วยเนี่ย
เอาขึ้นมา
ไปดูในคลิป
เนี่ย ไม่เอาไม่ดู
รอบแรกใช้มือแต่รอบสองที่เราจะใส่เครื่องปรุงเนี่ย
อืม
ไม่ได้ใช้มือใช้ทรพี
ใช้อะไร
ใช้ทัพพีอะไรนะ
ทรพีเหรอ
ทรพี
อืม ค่อยเคย
ประเทศไทยครับ เขาใช้ทรพีนะ
อืม
มันจะยาวไป พอแล้วมันยาว9 นาทีพอสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ
เสือกดลงให้หน่อยเสือ
ชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
เอ้า
ครับจบกันแล้วอย่าลืมฝากคลิปไปช่องอนุวัฒน์ด้วยนะครับไป
แอนเจอไม่ได้วันน่ะ
ดูย้อนหลังด้วยนะ
เอาไหม
ดูย้อนหลัง